แนะนำบทอัดุคอนบทอัดุคอนเป็นบทมักกิยามีห้าสิบเก้าองค์การที่กล่าวถึงเป้าหมายต่างๆของบทมักกิยาคือการให้เอกภาพสารและการฟืนฟ้นผืนจีเพื่อความมั่นคงแก่หลักอกีดะและให้หลักการอิมานมีความหนักแน่นบทนี้ได้เริ่มด้วยการกล่าวถึงการปฏิหารซึ่งจะคงเหลืออยู่จนกระทั่งอัลลอฮ จะทรงให้แผ่นดินและทุกสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินรับช่วงต่อไปและบวกเขาย่อมจะกลับไปหาพระองค์วันนี้ได้กล่าวถึงการที่อลัลลอฮ์ทรงประทานอัลกุรอานลงมาในคืนอันจำเริญคือคืนอัลกอดัตและได้ชี้แจงถึงความมีเกียรติของคืนอันยิ่งใหญ่นั้นซึ่งกิจการของมนุษย์ได้ถูกจำแนกและได้ถูกจัดเตรียมไว้ในคืนนั้น เพื่อประทานคำพีฉบับสุดท้ายแก่ท่านนาบีมะมัซซัลลัลฮุนิวะสัลซึ่งเป็นรอซูนคนสุดท้ายบทนี้ได้กล่าวถึงท่าทีของพวกบูชาจเวตที่มีต่ออัลกุรอานนี้แล้วว่าพวกเขาอยู่ในการสงสัยและแคลงใจต่อเรื่องของอัลกุรอานทั้งๆท,ที่มีความกระจางแจ้งของมดาองค์การและหลักฐานอันชัดเจน บทนี้ได้กล่าวเตือนพวกเขาถึงการลงโทษหนักหนุกบทนี้ได้กล่าวถึงฟิร์ลอาและสิ่งที่ได้ประสบกับพวกเขาคือการลงโทษและสัญญาร้ายนโดบายการฝ่าฝืนและการกระทำอาชญากรรมาากกและร่องรอยต่างๆซึ่งพวกเขาได้ทิ้งเอาไว้หลังจากความหายนะได้ประสบแก่พวกเขาเช่นพระราชวังคฤหาสน์สวนดอกไม้สวนสาธารณนะแม่น้ำลำธาร และจากการรับช่วงมรดกจากวงวานอิสราเอลอีกทั้งสิ่งที่ได้เกิดกับพวกเขาเช่นการวิ่งหนีเพราะความกลัวและการแพ้แพ้อย่างยับเยินอันเนื่องมาจากการฝ่าฝืนการทรยศของพวกเขาต่อข้อใช้ข้อห้ามของอัลลอฮ์นั่นเองบทนี้ได้กล่าวถึงพวกมุสลิกีนชาวกุเรสและการปฏิเสธของพวกเขาต่อการฟื้นคืนชีพและการชุมนุมในวันเกียมา อีกทั้งการไม่เชื่อว่าจะมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งดังนั้นพวกเขาจึงปฏิเสธท่านรอซูลบทได้ชี้แจงว่าบรรดาผู้ปฏิเสธเหล่านั้นไม่ใช่ผู้ที่มีเกียรติยิ่งไปกว่าชนชาติในอดีตซึ่งเป็นผู้ฝ่าฝืนและว่าแนวทางของอัลลอฮ์นั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงการทำลายล้างกลุ่มชนที่ฝ่าฝืนผู้กระทำผิดแต่อย่างใด บทนี้ได้จบลงด้วยการที่แจงถึงชะตากรรมของคนดีและชะตากรรมของคนชั่วการรวมเข้าด้วยกันร,ระหว่างการจูงใจและการขู่การแจ้งข่าวดีและการแจ้งข่าวร้ายบทอัดดูคอนถูกขนานนามเช่นนี้เพราะอัลลอฮ์ทรงทําให้เป็นสัญญาณเพื่อถูพวกปฏิเสธโดยที่พวกเขาประสบกับความแห้งแล้งและการอดอยากอันเนื่องมาจากการปฏิเสธของพวกเขา ต่อท่านรสุรลสลุลล์สุรุลล์วาเลวัสลัมแล,ล้วลอได้ส่งไอหมอกลงมาปกคลุมพวกเขาจนกระทั่งพวกเขาเกือบจะรับความพินาศต่อมาพระองค์ทรงให้พวกเขารอดพ้นทั้งนี้เพราะด้วยความสิริมงคลแห่งการขอพรของท่านนาบีสลลลลล์วะเลวัสลัมด,ด้วยพระนามขอรับผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ ฮามีมเพาอสาบานด้วยคำพอันชัดแจ้งแท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานล,ลงมาในคืนอันจำเริญแท้จริงเราเป็นผู้ตักเตืออ ในคืนนั้นทุกๆกิจการที่สำคัญถูกจำแนกไว้แล้วโดยเป็นบัญชามาจากเราแท้จริงเราเป็นผู้ส่งศาสนาทูตมาโดยเป็นบัญชามาจากเราแท้จริงนผู้สงศาสนทูม เป็นความเมตตาจากพระผู้อภิบาลของเจ้าแท้จริงพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงรอบรู้รบบ م م พระผู้อภิบาลแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองหากพวกเจ้าเป็นผู้เชื่อมั่น ออออิิิลลลลาาาาฮะววววัยีีมมมรรบบบคุุไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ผู้ทรงให้เป็นและผู้ทรงให้ตายพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าและพระผู้อภิบาลของบรรพบุรุษของพวกเจ้าในสมัยก่อนดหีชันทยัู แต่ถ้าว่าพวกเขากังวลอยู่ในการสงสัย,ยสด,ดังนั้นเจ้าจงคอยเฝ้าดูในวันที่ชั้นฟ้าและนำไอหมอกออกมาซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนซึ่งจะครอบคลุมทุกคนนี่คือการลงโทษอันเจ็บปวด บบนนพวกเขาจะกล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของเราได้ทรงปลดเปลื้องการลงโทษนี้ให้พ้นจากเราด้วยเถิดแท้จริงพวกเราเป็นผู้ส,นนดดสับปะผ้ขาข้อตักเตือนนั้นจะเป็นผลแก่พวกเขาได้อย่างไร ทั้งๆท,ที่ได้มีรอซูลผู้ชี้แจงอย่างแจ้งชัดมาอย่างพวกเขาแล้วแล้วพวกเขาก็ผินหลังออกไปจากเขาและพวกเขากล่าวว่าเขามุฮัมหมัดเป็นบ้าที่เคยได้รับการเสี่อมสองแน,น,น่น,น,นอ,อน เราจะปลดเปลื้องการลงโทษนั้นให้พ้นไปจากพวกเจ้าชั่วขณะหนึ่งและพวกเขาจะกลับไปสู่สภาพเดิมวันที่จะปราบพวกเขาอย่างจริงจังแน่นอนเราไปพูดตอบแทนอย่างสาสม และโดยแน่นอนเราได้ทดสอบกลุ่มชนของฟิรอาวก่อนหน้าพวกเขาและได้มีรอซูลมูซาผู้มีเกียรติมาอย่างพวกเขาดดโดยกล่าวว่า จงม่อพวงเบาวของอัลลอฮ์ให้แก่ฉันแท้จริงฉันคือรอซูลผู้ซื่อสัตย์สำหรับพวกท่านวาอย่าตอัลลฮิงนีมาพทลานแและพวกเจ้าอย่าทำตนเหนืออ AH. ัลลอฮ์แท้จริงฉันได้มาหาพวกท่านด้วยหลักฐานอันชัดแจ้ง บบและแท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระผู้อภิบาลของฉันและพระผู้อภิบาลของเจ้าไม่ได้พวกเจ้าทำร้ายฉันได้และถ้าพวกเจ้าไม่เชื่อฉันก็จงถอยห่างออกไปจากฉันและถ้าระา แล้วเขาวิงวอนขอต่อพระผู้อภิบาลของเขาว่าชนเหล่านี้เป็นกลุ่มชนผู้กระทำผิดดัา um ah ra um um นั้นเจ้าจงเดินทางในเวลากลางคืนพร้อมด้วยพวงบ่าวของข้า พระพวกเจ้าจะถูกติดตามอย่างแน่นอนและจงปล่อยทะเลให้สงบนิ่งเหมือนเดิมเพราะแท้จริงพวกเขาเป็นไพร่พลที่ถูกให้จมน้ำตายกี่มากน้อยแล้วที่พวกเขาได้ทิ้งสวนอันหลากหลายและน้ำพุหลายแห่ง และเรือสวนไร่นาและอาคารระหโหฐานอันมีเกียรติและความสะดวกสบายที่พวกเขาร่าเริงเช่นนั้นแหละเราได้หมู่ชนอื่นรับมรดกครอบครองมาเขียน ولقد نجينا بني اسرائيل من العذاب المهين من فرعون انه كان عاليا من المسرفين

และโดยแน่นอนเราได้เลือกพวกเขาเหนือประชาชาติทั้งหลายในยุคนั้นและด้วยความรอบรู้ของเขาและเราได้ประทานสัญญาณต่างๆแก่พวกเขาซึ่งในนั้นมีข้อทดสอบอย่างชัดแจ้งอินน่าอูลาอลูลูนอินนีอิลลามตตุนัลอูลาวะมานะฮ์ุบิุนชารีนถ้าจริงชนเหล่านั้นแน่นอนพวกเขาจะกล่าวว่า มันเป็นเพียงความตายครั้งแรกของเราและเราจะไม่ถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นใหมู่บิอาบาอิิิลาาอนคุุมกีนดังนั้นจงนำบรรพบุรุษของเรากลับมาอีกสิหากพวกเจ้าเป็นผู้พูดจริงดังนั้นจงนำบมรพบุรุษวัลลรากลัมินกพวกเจ้าเะ็นผู้พูดจ อินนพวกเขากุฟาตมักกาดีกว่าหรือหมู่ชนแห่งตุบบชาวสบะแห่งเยมเมนและบรรดาหมู่ชนก่อนหน้าพวกเขานั้นเราได้ทำลายล้างพวกเขาเพราะพวกเขาเป็นผู้กระทำความผิดวววาาาาาามมมมลลนนนสออรบบิ และเราไม่ได้สร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองอย่างกล่าวประโยชน์เราไม่ได้สร้างทั้งสองดังกล่าวนั้นเพื่ออื่นในดนอกจากเพื่อความจริงแต่ว่าพวกเขาส่วนมากไม่รู้ ถ้าจริงวันแห่งการตัดสินนั้นเป็นเวลาที่ถูกกำหนดไว้สำหรับพวกเขาทั้งหมดวันที่ญาติสนิทจะไม่อำเนวยประโยชน์อันใดให้แก่ญาติสนิทอีกคนหนึ่งได้และพวกเขาเองก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือ เว้นแต่ผู้ที่อัล้อทรงเมตตาถ้าจริงพระองค์เป็นผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงเมตตาเสมออินชาเจรต์ละกูมทุิงนซักจะเป็นอาหารของผู้ที่กระทำรรบาปกัลมุฮลียัลิฟิลบุตูนกัลลิลฮามีมเช่นทองแดงที่ถูกหลอมเดือดมันจะเดือดอยู่ในทอง เช่นการเดือดรั่นของน้ำร้อนอม,มีเสียงกล่าวแก่ยามเฝ้านรกว่าจงจับเข้าไปและลากเขาสู่กองไฟที่ลุกโชน,มมนลและจงราดน้ำเดือดบนหัวของพวกเขาเป็นการลงโทษ ตรงลิมรสการลงโทษเอถอดแท้จริงเจ้าเคยพูดว่าเป็นผู้มีอำนาจผู้มีเกียรติแท้าา تم تم จริงนี่คือสิ่งที่พวกเจ้าเคยสงสัย แท้จริงบรรดาผู้ยังเกรงจะอยู่ในสถานอันที่สงบปลอดภัยทำกลางสวนสวรรค์อันหลากหลายมีตาน้ำหลายแห่งสสพวกเขาจะสวมเครื่องนุ่งห่มที่ทำด้วยผ้าไหมละเอียด ผ้าไหมหย,ยาดนั่งหันหน้าเข้าหากันชะนั้นแหละเราจะให้พวกเขามีคู่ครองเป็นหญิงสาววัยรุ่นมีดวงตาสวยงามพวกเขาจะเรียกร้องอผลไม้ทุกชนิดที่อยู่ในสวนสวรรค์นั้นอย่างง่ายดาย ในสวนสวรรค์นั้นพวกเขาจะไม่ได้ลิ้มรสแห่งความตายนอกจากความตายครั้งแรกในโลกดุญญาและพระองค์จะทรงคุ้มครองพวกเขาให้พ้นจากการลงโทษแห่งไฟนระกรับนบิดดเี โดยเป็นความโปรดปรานจากพระผู้อภิบาลของเจ้านั่นคือความสำเร็จอันใหญ่หลวงแท้จริงเราได้ทำให้อัลกุรอานเป็นที่ง่ายดายเป็นภาษาของเจ้าเพื่อพวกเขาจะได้ไข้คนักิว่า ฉะนั้นจงคอยดูเถิดแท้จริงพวกเขาก็จะเป็นผู้คอยดูเช่นกัน